ฮัลโหลกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีนมัสเตทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกับช่อง ZPH Channel YouTube จาก ZPH Channel นะครับ สวัสดี ท่าน Creator ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับผม วันนี้ แอดมินกลับมาพบกับทุกท่าน จำได้ไหมครับคราวที่แล้วที่เราเคยทำ EP ในการเจาะ เซรามิก ที่ใช้ค้อนทุบ แล้วก็ใช้ดอก ใช้ไขควง ปรากฏว่าแอดมินใช้ไขควงผิดประเภทเนาะแล้วก็ที่มันจะมีอ่างน้ำแล้วเราก็จะใช้ ผ้าขนหนูยัดเข้าไปกันแตก ปรากฏว่าภาชนะลักษณะนี้แตกครับ รุ่นนี้เลยครับ วันนี้เรามาทำใหม่เราใช้สว่านนำร่องเข้าไป แล้วเราก็ใช้ตะปูเกลียวใช้ค้อนนะครับ โอเค ทั้งหมดมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านในมันจะเป็นอย่างนี้ทุกอันนะครับ ด้านใน ครับวันนี้ผมทำ3อันก็เป็นเหมือนกันหมด แต่ด้านนอกสวยครับ โอเค ใช้ได้ครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรา แอดมินจะพามาดู เพรมน่าด่างนะครับผม เพรมน่าด่าง ต้นนี้เล็กมาก ประมาณ 1 นิ้ว ถ้ารวมรากก็ประมาณ 2 นิ้ว รากเยอะเลยครับผม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่านะครับผม ภาชนะที่เราจะใช้ปลูกวันนี้นะครับ แอดมินจะประยุกต์ใช้กระถางลักษณะนี้ครับ มันจะดูแบบ Chinese นิดนึงครับ เหมือนกระถางธูปยังไงเงี้ย แล้วเราเอามา apply ใช้เนาะ โอเคครับทุกท่าน แล้วเราก็จะมีหินภูเขาไฟ หรือ หิน โรยหน้าอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ตอนแรกแอดมินก็อยากจะใช้ กะลามะพร้าวทำดูเนาะ แต่มันแบบ ไม่เรา กังวลเรื่องเจาะกับที่วางมัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราใช้ลักษณะนี้แทน ดูใช้นิดดีครับ ดูก็หมวยนิคะดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราดันนี้ขึ้นมานะครับ โอ้วันนี้หลุดออกมาง่ายมากเลย โอเคครับทุกท่าน ดูรากสิครับ เยอะมากเลย ขออนุญาตให้ดูใกล้ๆนะครับ โอเค ก็ไม่ให้ตุ้มดินเก่าหลุดไปมากนะครับ ให้มันตุ้มๆไว้ก่อน ประมาณนี้แหละครับ ท่านเห็นไหมครับ โอเค ผมใส่ลงไปแล้วเนาะ ให้มันโตขึ้นเดี๋ยวเราค่อยมาจัดกิ่งนะครับ ถ้าจะใช้แบบ หินเป็นเพรมน่าเกาะหินก็ดีนะครับ แต่พอดีหินเราหมดครับทุกท่าน หินมันหมด โอเคครับผม จากนั้นผมก็จะ ใช้หินภูเขาไฟนะครับ วันนี้ผมไม่ได้โรยออสโมโคสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโรยภายหลังนะครับ ท่านก็ ใช้หินภูเขาไฟโรยไปเลยนะครับ 3-4 ช้อน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเกลี่ยกัน ก็จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ แต่วันนี้ผมอยากโรยหน้าด้วยหิน โรยหน้าไปอีกนิดนึง หินแบบนี้นะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับทุกท่าน สวยงามครับ เพรมน่าด่างของเรา ครับผม เดี๋ยวรอให้มันโตขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งแต่งกิ่งหรือนำกิ่งไปเพาะชำเพิ่มก็ได้นะครับผม เพรมน่าจะเป็นอะไรที่ติดง่าย ด้านล่างก็จะประมาณ ที่เราเจาะไว้ตรงนี้ครับ น้ำมันก็จะซึม โอเคครับผม ครับผมทุกท่าน แล้วเราก็นำปุ๋ยเม็ดควบคุมการปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ สูตรบำรุงต้นสมบูรณ์นะครับ ออสโมโคสสูตร 13 13 13 สูตรเสมอนั่นเองครับผม ผมจะใส่ออสโมโคสเข้าไป นิดหน่อย ท่านก็สวมถุงมือก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ช้อนภาชนะตัก ไว้ข้างๆนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ โอเคครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ปิดซิปนะครับกันอากาศเข้า จากนั้นผมก็จะเข้าสู่การที่ ถ้าเราอยู่นอกข้างนอกเราจะใช้ น้ำ สปริงเกอร์ที่เป็นหัวฉีดของ Bonsai นะครับ อันนี้เรามาสาธิตเราขอใช้ป๊อกกี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าต้นยังเล็กมากเลยครับ สูงประมาณ 1 เมตร 1 เมตรกว่าๆถ้ารวมราก อันนี้กระถางผมใช้กระถางลักษณะกระถางธูปมาประยุกต์ใช้ ก็จะได้ความไชนีสนะครับทุกท่าน ต้นบอนไซเพรมน่าด่างก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ครับ ทุกท่านก็วางในที่แดดรำไรนะครับผม ที่มีแสงแดดส่องถึงไม่ต้องแดดมากก็ได้นะครับ ต้นเพรมน่านี้ ก็คือ ขาดน้ำไม่ได้เลย ถ้าไม่อยู่บ้านก็ให้หาคนรดน้ำไว้เลยนะครับ อย่าหลายวัน แอดมินเคยเจอแล้วแอดมินทิ้งไว้ 5-6 วันกลับมาเพรมน่า ก็ค่อนข้างจะไป ทุกท่านเห็นน้ำซึมไหมครับ โอเคเนี่ยดีคือการระบายน้ำดี การทำกระถาง Bonsai ที่ดีคือต้องให้ระบบระบายน้ำดีครับ คือว่าฉีดน้ำไปปุ๊บ น้ำไปฝอยน้ำอะไรแบบเนี้ย มันต้องซึมได้ อย่าขัง แบบนี้ดีครับ ขอแนะนำว่าดี โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวเราพบกันใน EP ต่อไปในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอฝากทุกท่านที่มารับชมใหม่นะครับ ฝากท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามการทำ เรื่องราวสาระเกี่ยวกับการทำ Bonsai นะครับผม วันนี้แอดมิน ZPH Channel และ WE-Bonsai V สถานี WE-Bonsai นะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม และสวัสดีครับผมเราพบกันกับแอดมินใน EP ต่อไปนะครับ โอเคครับสวย ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ รักษาสุขภาพครับ